แบบเดิมที่ว่าหล่อแล้วนะคะ แต่ว่าแอบเสริมหล่อเพิ่มเติมให้ด้วยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Mitsubishi Pajero Sport ค่ะ เครื่องยนต์ 2.4 GT Premium 4 Wheel นะคะ คันนี้เป็นปี 2016 บอกก่อนเลยว่าคันนี้เป็นตัวท็อปสุดของ Pajero เลยนะคะ ดูหน้าตาของเขาได้เลยว่าเป็นหน้าตาที่หล่อมากๆ แล้วก็โฉมเนี้ยจะเป็นโฉมที่ขายดีที่สุดเลยค่ะ ด้านหน้าของเขาจะมีการดีไซน์ใหม่เป็น Dynamic Shield นะคะ มีการเล่นเส้นสายของโครเมียมนะคะ มากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัวท็อปสุดค่ะ ให้เซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะ ทั้งหน้าทั้งหลังจัดมาให้แบบจุกๆค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ Daylight จะเป็นแบบ LED ด้วยนะคะ กล้องของคันนี้นะคะจะให้มาถึง 4 ตัวค่ะ อยู่ที่ด้านหน้า 1 ตัว แล้วก็กระจกมองข้าง 2 ตัวนะคะ แล้วก็ ด้านท้ายอีก 1 ตัวค่ะ มาค่ะ มาดูตัวรถกันดีกว่าว่าให้อะไรมาเพิ่ม ในส่วนของคันนี้นะคะ เรามีการเสริมหล่อให้เพิ่มเติมโดยการเปลี่ยนแม็กใหม่นะคะ เป็นแม็ก Fuel แท้นะคะ ขนาด 16 นิ้วนะคะ บอกเลยว่าหล่อมากกว่าเดิมเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เรามีการเปลี่ยนโช้คพร้อม sub tank ของ Profender ให้ใหม่ถึง 4 ต้นเลยค่ะ บอกเลยลูกค้าไม่ต้องไปทำเพิ่มเลยนะคะ ตัว สิ่งที่เราให้เพิ่มมานี่คือประหยัดเงินลูกค้าไปได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็มีบันไดข้างมาให้เรียบร้อยค่ะ ขึ้นลงสะดวกแน่นอนค่ะ มาดูภายในกันค่ะ ในส่วนของภายในคันนี้นะคะ จะได้โทนสีดำนะคะ เพิ่มความหรูหราโดยการตัดสีเงินนะคะ ให้ตัวรถดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ หน้าจอด้านหน้าจะเป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ 8 สปีด แล้วก็มี four wheel มาให้ลูกค้าเลือกใช้ตามการใช้งานได้เลยนะคะ ได้เบรกมือไฟฟ้าไปนะคะ ตัวพวงมาลัยจะเป็นสีพวงมาลัยแบบสี่ก้าน เป็นแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง มี cruise control ให้ มีแป้นเปลี่ยนเกียร์แบบ paddle shift ให้นะคะ เพิ่มความเร้าใจในการขับขี่ด้วยนะคะ ได้ปุ่ม push start ไปค่ะ มีระบบกันลื่นไถลแล้วก็เขาเรียกว่า ตัดกำลังเครื่องยนต์เวลาเราเหยียบคันเร่งแรงๆ ก็มีมาให้ลูกค้านะคะระบบบอกเลยว่าออปชันของเขาจัดแน่นจัดเต็มไปเลยค่ะ ตัวเบาะคู่หน้าของเขาจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ในส่วนของ ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ จะมีจอแยกมาให้อิสระจากด้านหน้าเลยนะคะ เป็นจอขนาด 9 นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะสามารถพับได้เลยนะคะ ทั้งแถว 2 แถว 3 พับได้นะคะ เบาะจะอยู่ในสภาพที่ดีมากๆค่ะ บอกเลยอยู่ ไม่เขาเรียกไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยยับให้เห็นเลยนะคะ แล้วก็ มาพร้อมกับที่ติดตั้งคาร์ซีทแบบ ISOFIX มาให้เรียบร้อยค่ะ ไปดูด้านท้ายกันค่ะ ในส่วนของ ด้านท้ายนะคะ อย่างที่บอกคือเซ็นเซอร์มีมาให้แบบจุกมาก แล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่ข้างหลังเราสามารถพับเบาะได้นะคะ ถ้าหากเราต้องการพื้นที่ในการเก็บของมากยิ่งขึ้นนะคะ ภายในเราซักล้างทำความสะอาดให้ลูกค้าใหม่หมดเลยนะคะ คันนี้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ พอดูเผินๆก็มีความคล้ายๆดำเลยนะคะ บอกเลยว่ารถที่ร้านเรานี่คือไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนค่ะ คันนี้เราเก็บงานเก็บรายละเอียดมาให้ลูกค้าพร้อมใช้งานเลยนะคะ ใครได้ไปคือบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเพราะเฉพาะชุดแต่งกับแม็กก็คือ หลายบาทหลายบาทแล้วนะคะ คันนี้ตอนออกห้างป้ายแดงราคาประมาณ1.5 ล้านค่ะ แต่วันนี้นะคะน้องแจงเอามาให้ลูกค้าได้เป็นเจ้าของในราคาเพียงแค่ 699,000 บาทค่ะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ มาดูรถทดลองขับที่ W ยุทธาสุราษฎร์ธานีนะคะ หรือว่าจะคุยรายละเอียดเงื่อนไขกับน้องแจงก่อนได้เลย ไม่ว่าอาชีพไหน อยู่ที่ไหนจังหวัดไหนคือออกได้หมดเลยนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้าน แล้วก็จัดส่งรถให้ฟรีถึงบ้านถ้าสนใจเจอกันที่ W ยุทธาค่ะ